อาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทชุติมาสมสุขได้เป็นลำสิ่งลำก่อนสมมุ่งมา่ปรารถนานั่นคือคุณแม่วัชราพรสมสุขคุณแม่คำเปียงสมสุขคุณพี่เดนภาแก้วลี่ บุญคุณพ่อคุณแม่ผู้บรรยำเข่ามกผู้บรรจกเข่าปอนเฮาได้ใหญ่มายกเสเก่าเท่าใส่หัวไว้บ่เคยลืมขออนุญาตนะคะ ยกอ่อยกคู่สากลในช่วงนี้กันแล้วกันค่ะ เดี๋ยวอีกจักพักหนึ่งพี่น้องเฮาจะได้พอกับคุณพี่ศรีจันทร์วีศรีนะคะตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ ขอจักเล็กจักน้อยบ่เอาหลายนะคะยกอ่อยกคู่ เบิ่งส่งพี่น้องคือสิอยากมักมวนคือสิอยากมวนล่ะล่ะเนาะ โอ้ละนอ ลาปลาแก้มผู้ฟังเนี่ยเป็นสีปลาลานี่ลาชุติมาให้เจ้าจำไว้แน่ เด้อคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพศรัทธา มาเบิ่งหน้าเบิ่งตาคนสูงหรือคนต่ำคนกำหรือคนขาว คนยาวหรือคนเตี้ย มาเบิ่งหนังเบิ่งเนื้อเบิ่งหุ่นเบิ่งหาง ขันพอใจน้ำนางขันพ่อเป็นพ่อไปบ้านบ่ไก่บ่ไก่อยู่พ้นด่วนเนื้อปู เดี๋ยวนี้บ่มีครูน้องเนโสดเอกา วาสนานางมีเดือนดีปีแม่น เจ้าสิได้เห็นกันบ่น้อยมาเหยียบตม เจ้าบ่สูงหน้าเนื้อเจ้าสิเพิ่นตอนหลังบัดเห็นเปลว หอยมา มี ยาว โอ้ยลาลู อากาศเชิญกับผู้ใดมักสิ่งมักมวนมักโยมักยอนลูกขึ้นก่อนแนะนำก่อนประยุกต์กว่าก่อย่อคู่นะคะ เอาฟอนคุณแม่ฟอน อันสิลูกก็เฝ้าลูกเด้อ อย่านั่งโยกนั่งทางเด้อคุณแม่คนสวยเด้อ แม่นว่าบัดนี้แม่นว่าบัดนี้สาธุเด้อข้าขอยองมือไหว้ มือไหว้หลับคุณครูสอนสั่งยาได้ผิดพลาดพังยำหนองโอลำโอและลำถวายทอดคุณครูก็ได้นำสู่สักกะจองชื่อนางไว้สะมองไว้ไล่เดียวไล่เดียวโอปิวไปจากพวงไว้คนลงอ่อนน้อมยอมแพ้แก่นางทุกสิ่งบางย้ำโอโอแล้วนอทุกสิ่งบางย้ำโอโอแล้วนอก็พอใจกดฟังละนั่งคงหลงใจข้าแสดงบทเบื้องละเตรียมคำว่าทาทุกจังหวะแอกชาลำก่อนหมูให้สยูในระหว่างการลำให้สยูในระหว่างการลำคุณพระธรรมแต่รักให้ซอยนางเอานี่ให้เสียงดีดังก้องดังก้องอาน้ำลำดีบ่ลาวิวันในไม่วัชราพรชลาพรมายืนเต็มหน้ากับโอยำน้องโอลำขอให้ดังเปียงเปียงเดียนเดียนป่าโลดสะกดใจคนฟังละแลทำตามกฎต้นเขาลำอ้อยคนฟังแล้วฟังแล้วยินดีสะเสร็จล้างมาขึ้นอย่าลางให้ดีขึ้นเลือดหลังให้ดีขึ้น เลือดหลังขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ผ่านไปกับคุณพ่อคุณแม่กายกอ่อย่อคู่เพื่อจะว่าการเรียนต้องมีคู่ที่กับผู้ต้องมีว่าปูสาต้องหาเรียมหาลายสำหรับช่วงนี้พ่อกันไม่กับชุติมาสมสุขยังบ่อย่างไร สิบโยของชุติมาสมสุขขอไหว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 อันนี้ไหวไหวเพื่อหยัง ไหวไหวเพื่อการลองการลำของชุติมาสมสุขถ้าตกบกพร่องแนวใดก็โอสิให้หมอลองหมอลำเด้อคุณแม่เด้อก็จะว่าไปบางบ้านก็ลำมวนไปบางบ้านก็ลำบ่มวนบางมือก็เป็นคมบางอารมณ์ก็เป็นม่านบางประการก็เป็นยักษ์ขีดคักคักซาแล้วก็จะว่าหมอลองหมอลำเนาะคุณแม่เนาะฉะนั้นก็เอาแน่เอานอนบ่ได้ฉะนั้นการลองการลำมือนี้ชุติมาสมสุขขอม่วนเสตาขอหักเสเผาน้ำคุณพ่อคุณแม่ผู้ที่มานั่งฟังหลองฟังลำให้กะยาเป่าตีค่ะดีกะยาเป่ายองฝากพี่น้องไว้ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนค่ะชุติมาสมสุขมาขอแรงอกแรงใจน้ำพี่น้ำนองนะคะมาขอหอยขอแขนขอเป็นลูกในบ้านเป็นป่านในสวนน้ำพ่อน้ำแม่พี่น้องบ้านเฮาบ้านไกเสนียดนะคะอำเภอทาตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ เอาฟอดแม่ฟอด แม่นว่าบัดนี้แม่นว่า บัดนี้ฟังจะฟังอีพอดอกลาตีจะมาเจ้าลำดีลำกาลำกิ่งจะมาเจ้าลำเลียงปานน้ำบนไปสมนาลาก็เป็นผู้ใส่ออกความสังต่อพี่หมอลำพี่หมอได้ยินแต่เขาบอกภาษาก็เลยไปทางไหนคนถือหนังน้ำจูกูพวกผู้สาวจนกังตูกังตูนำมึงน้ำแง่ทั้งลำกะแข็งกันลุกตะกะลอเดใช่เอ้ยเห็นแต่ไหนคุณพ่อเจ้าภาพศรัทธาแม่ไอ้แม่ที่ขึ้นในหาให้หาคนใดมาแก่บอกนั่นละบอกให้นั่งหูแน่หูแน่ละนั่งอยากนั่งหัวพันนั่นละพันเสียวเป็นหัวแล้วพันมีเมียแล้วพันสิเกาะลอสนอจ้าแก่เราเล่นตะโกโอก็อยากละโอมาอีกจะไม่มันสิตามกาสนอสีไล สีไลอามูหน่อยมูหน้าพี่หมอลำพี่หมอลำพี่หมอลำหมอจะบอกกันโอ้หมอลำ โอ้ยเนาะบ่ได้นอนหลายมือเปิ้น พี่หมอลำพี่หมอลำข่อยประจันเจ้าข้าปานควายข้าข้าอันสีลำกับสนอก่อนสร้างตาที่ตาทำข่อยก็รู้โตทำโตทำโตนักเอาของเราต้องแรง ต้องแรงเอาของเราต้องแรง ต้องแรงเอาของเราต้องแรงจักสิให้นั่งแข่งนั่งแข่ง นั่งแข่งกับเราทางไหนจะบ่อกหัวใจมาบอกว่าปันละทั้งบักทั้งหันละปานดาบมาบอกถือนี่บอกแนวพาเจ้าเอง เจ้าเองอากาศขำกลางคืนถ้านาลาป้าจะบุกเจ้าพื้นเจ้าพื้นหาของตายซะจนนั่นละจนนับเป็นที่กากน้ำปุ่นน้ำไฟนี่แต่กลับหลังถอยละเสดอคัดแม่นมันสิตำกะสนอเต่าเกณฑ์ต้องเป็นละข่อยคือสงสารไอ้เอ้ยไอ้มือนี่มาทำงาน นั่งมันละของบุญคุณพอสิมีอย่างนอนละมาสู่มาเสงนะรับฟังแสงหรือว่าจะจนสมมาสมผู้สมมาสมนาหันสิถามถามมันข่อยได้หันสิไล่ไล่วันข่อยเห็นเอาสมกับเป็นละพอหรือมาสายเฮ้ยไอ้ก็เป็นยิ่งเป็นยาเป็นยาละเพตอนละไงเจ้านั่นละเจ้านั้นเป็นผู้ใส่ในเดือนในบวชนี่นั่นละมียังก็โหดรู้เด้อคุณบาปหรือบุญละคุณหรือว่าโทษสิ่งที่เป็นประโยชน์ประโยชน์ประโยชน์สัวหายหรือดีก็เบาไปสาตีสาตีไม่เคยเปิดเบิ่งเปิดเบิ่งไม่เคยเปิดเบิ่งเปิดเบิ่งไม่เคยเปิดเบิ่งให้กายไปเบิ่งเบิ่งละไปโลเดอร์หังเบาพื้นลำคอยก็ว่าบ่ยากว่าแต่ไปมีปากมีปากมีปากมีปอดมีอาจารย์สอนมีแค้นมาเป่าจะเบาของเก่าละพอนั้นเป็นพ่อมันไอ้คนละหัวมันมากึ่งมันไอ้คนละหัวมันมากึ่งเกียดกับแฟนพึ่ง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  พึ่งพึ่งเป็นแต่นายพาโลน้ำบังของตัวมันเป็นตาลายถึงน้ำคำลงกูเกี้ยงมาแล้วมาลำก็นอนเห็ดหยังบ่ฮูร้อนน้ำสู่เด็กก็อยู่น้ำเมียเขาเล่นก็เสียเมียแพ้ง่ายๆไอ้เอ้ยไอ้ให้คิดเบิ่งคักคัก คักคัก ถ้าคักเรามาโดนคนเฮาเราบ่มีหยังเอามีแต่แนวเม็ดเอาแนวของกินก็สนอแต่เก่าแต่เก่าเหม็นสร้างมันตีของกินดียาแม่งเข้าไว้อยู่ข้างใจเพิ่งว่าอาศัยอยากที่เรื่องแท้ใจกันเด้อพ่อปู่เขามีเงินอยู่ดีกว่าเงินเขาอยู่ข้างเอาเดี๋ยวกูหันอื่นเบิ่งคนมีเงินเหมือนละเต็มไทยเหลือถุงไอ้เอ้ยไอ้บ่ทอฮันเอาเบิ่งอาบาทเดี๋ยวไปใส่แทงกันไปและบาทเป็นกันน้อยก็มีหอดพัน หอดพันหอดพันละหอดแสนหอดล้านอยู่น้ำบ้านดีกว่าไปไทยปากกะเฮานี่ไก่ขั้นสั้นพ่อแม่มีนั่นล่ะมีแต่ผู้อยากแง่อยากแง่อยากยอมจะขับให้ตาไปหาลำคืนเดียวเล่าเต่าท่านเป็นพวกกสนอผู้เบาผู้เบาดีเอาสนใจแม่แม่ก็ติดต่อเอาไปเป็นเพื่ออีแม่ไม่พอแทงโอแง่โอแง่โอแง่พอได้มาดอกตอนนั้นล่ะบ่ได้เงินอย่าสิของว่าสิได้ต่อคนคนน้องนี้ไม่ดีไม่สัวคันมีไปทัวเบียดเถิดปัตตภีถือผู้ดีกสนอกาดี กาดีฟังความก็แม่กาเลียเพิ่นน้องแม่ต่อบุญแทนคุณคันนั่นล่ะข้าจิตใจการุณการุณอย่าดื้ออย่าหดถือศาสนาพุทธพวกไปไทยเฮาพุทธองค์ในสนอของเฮาของเฮาเพิ่นตัดไปแล้วให้รักษาในเสนอดวงแก้วดวงแก้วลาตนาทั้งสามจะมัวแต่ถามกังหากะสมมติไหวพระยามคำยามนอนพุทธองค์เพิ่นสอนที่นายาคา แม่เอ้ยแม่เล้าบ่ได้ประมาทศีลห้าประการสอนลูกสอนหลานและพ่อใหญ่แม่เฒ่าคุณเอ้ยคุณอย่าสิมัวแต่เดา แต่เดา แต่เดาแต่เดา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  เนี่ย จะมาเดาดีเนี่ยหนาเวทีก็ได้ คุณเอ้ยคุณอย่าสิมัวแต่เดาอีเดาล้องคนคนเอ้ยคนมันมาแม่นของหยอกคนเอ้ยคนมันมาแม่นของหยอกสวนามที่ออกสวิตสมอยถ้าเดาบ่ถอยนั้นจะเมื่อบ่ตางคนเอานี่กัสนอบ่ตาง บ่ตางจิตใจเบิ่งพื้นใส่ตามเขาตามพื้นอีหยังพ่อก็คอยบัดเขาเห็นนี่สะเดอสาวโน สาวน้อยเฮ็ดตาแดงปานผีมันเป็นตาลาย ตานายมันเป็นตานายตานายแล้วมันเป็นตานายเดี๋ยวบ้านท้ายนี่สนอไปลายไปลายหน้าอกปึ้ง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 เสียงพอเสือขึ้นหน้าปึ้ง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 ขึ้นหน้าปึ้งปึ้งแต่งอยู่ดอกนี่สนอหมื่นหนึ่ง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 กาบหน้าสองแถวความประเสือว่าเอวของเรานั้นจริงบัดเขาย่องนี่สนอให้เล่นให้เล่นพอนอนอยู่เตะเซ่ก่อยบ่ถือเขาเตะอารมณ์ลงปังอังปังอังอารมณ์ลงปังอังปังอังอารมณ์ลงปังอังเท่าบ้านต่างต่างเท่าบ้านไหนเท่าทั้งบ้านละไทยอยากได้เมียน้อยเท่าบ้านคอยเพิ่นอยากได้เมียสาวเท่าทั้งบ้านป้าเอาอยากเท่าแต่วัน แต่วัดจากเขาแต่วัดพอเราเห็นแก่ชัดในเรื่องสังขารนี้จากของมันอาจารย์ความโลกมาให้ก็อยากโอ้อยู่พ่อไปแต่มาแบบหัวใจมาร้องสองให้โดนที่โดนพญาเขามันบาคนขายหอดเพื่อนห้า เพื่อนนางไปเต็งสาวของนางข้างนางบาดดอนป่าชาแม่เอ้ยแม่เราบ่ทันได้ฟาดแต่หัวสิบ้าเล่าก็เลยลองไปเอจากของใหญ่ๆเท่าบัดไทยธรรมะธรรมโมเท่าบัดโตพาเราเอานี้บัดไตเห็นทางลีทางลีทางลีเจ้าน้อยเจ้าตี เจ้าตีไอ้ตอดเขาตอดเขา ตอดเขาไอ้ตอดเขาตอดเขาบัดถ้าเขาเจ้าลองเบิ่งกำลังพอท่านดังอ่อนอยู่แอกแล พอดังอ่อนอยู่แอกแลกพอไปตาสะแตกเอ็นเจ้าบอกแข็งเปิดให้แค่แนวเอ็นบ่ชี้ตีออกให้แพ้แพ้ยอมแพ้แดนนี้ยอมแพ้แดนนี้ ขอบคุณพี่น้องนะคะเนาะ เดี๋ยวช่วงนี้ชุติมาสมสุขนะคะจัดเป็นผลงานเพลงนะคะ ผลงานก่อนหลอกก่อนล่ำในช่วงนี้นะคะ ขอเป็นแรงใจค่ะคนหลังยังคอยลืมนาลืมนางนะคะเป็นมิตรเล่ของคุณแม่เดือนเพชรอำนวยพร แต่ว่าคุณแม่เดือนเพิ่นไม่ได้มาดอกมาแต่อีเดือนไง เฮ้ ขอเป็นแรงใจค่ะ ให้พี่ให้น้องสู้ผู้สู้คน ให้ทีมงานเจ้าภาพพี่หนึ่งคนสวยด้วยนะคะ อยู่ห่างเพียงไรเมื่อเราตั้งใจไม่ไกลสู่ ชีวิตเพื่อสู้ฉันอยู่ห่างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้ดอกนะว่าเราต้องเจอรู้ไว้นะเธอว่าฉันพร้อมทุกกรณีน้ำตาริน ดินพร้อมมาทุกเมื่อกัดก้อนเกลืออดออมก็ยอม เฮ้ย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  ใจน้องนี่จริงจังตั้งต่อใจน้องนี่จริงจังตั้งต่อเมื่อได้เห็นพี่ต่อกินเหล้าดังเอาอาจากเก่าคือนั่งตะกดอย่าแค่สายตะคอนอย่าตีของบักเยยโอ้เอ้ยพี่สันนังลอยโอ้เอ้ยพี่สันนังลอยแต่ถ้าพยายามมีน้องกี่คนจะนับแรงแรงใจอยู่ของไม่ได้รักลูกว่านักสู่บดีจนน้องพี่เคียงไล่ก็กดยับหมดจนแค่สิเดเมื่อถึงอาย ปัญหามากมายคนราชการช่างมันเราสู้ ใครๆลบหลู่คำคนเขาบ่นช่างเขา ไม่เกี่ยวว่าสามสู้ทุกอย่างไม่เพียงเราตั้งใจสู้เขาเมื่อลงมือทำลังพอตัวเสียละเข็ดจะเป็นละครใจคนจนแดดก็ทน คนเจ็บจนตามัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัวเชิดเธอจนกลัว เป็นแรงใจ ย ขอไม่ใครแรงใจยิ่งใหญ่ขอไม่ใครแรงใจยิ่งใหญ่จำแรงใจอ้ายน้องแพ้ตะวันพี่นันลาทาที่ยังไม่หญิงยังไม่ใจเดียวไม่ใช่บ่ไม่มา หากพี่ชาย บ่ไม่มา เฮ้ เฮ้ อาเดาลาเดา มา ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอยรู้บ้างคนหลังเฝ้าคอยตะวันลอยจะรับเอาพระสุเมนนกน้อยที่คู่งามเย็นท้องฟ้าเป็นมองเห็นเช่นสีครามตลอดวันเกิดอยู่แต่แดนแสนปวดหัวใจหรือไปลงไหลของสมัยหนึ่งในสยามคนน้อยเฝ้าคอยทุกชั่วโมงยามฟ้าสีครามเมื่อเย็นเป็นใจลอยลอย เฮ้ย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  ตามันคอยแต่กะสีลอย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 คอยคอยคิดนี้พี่นี้จากน้องสวนพอบนอเสียงอ่อนออกก็เอาไว้สิกันตกใจบางมันมาไม่ใช่มาอื่นจะเดินหรือว่าจะนั่งนอนพี่สั่งมาสะกิดหัวใจนี่หรือคือจุดความเป็นไม่อยากเห็นจะไปหาก็อายแต่บันแล้วยังไม่ใครไม่สลายคนเรายังคอยคนสมัยเกิดมาบ่มีเปรียบใจกับพี่บ่มีมือบ่คงเมื่อน้องคนละจากเธอจากย่ำไม่ถามหัวใจว่าคิดถึงคือเขาแต่เราต้องดูถึงอาความทรมานนี่คือการรอคอยที่จากน้องไปถึงที่น้องสักหน่อยที่บ้างหาคนละคอยใจดวงน้อยแทบขาดร้อนรอ ถ้าหากจะคิดนอกใจ จะรักสาวใดคิดว่านี่ใจสงอนอิงคนนั้นเขาเพ้อยามนอนเขาอาวรณ์ตอนเราให้เฝ้าสวงห่วงบ้างนะคนคอยอยู่หลัง ห่วงเขาบ้างอย่าคิดเอาลวงคนเขาคอยถึงห่วงถึงห่วงรักล้นสวงห่วงเขาบ้างสิ เป็นปีเป็นดันเคยอายเป็นปีเเป็นดังเคยด่าคำสัญญายังคนเก่าเมื่อเราเบานอกจากฟ้า ตาสายพี่บ่แลแค่มันดัง24 ชั่วโมงบอกต้องเลี้ยงเสมอเห็นไผบ่คือได้เห็นเจ้า ได้เห็นเจ้า สุดยอดคุณแม่คนสวย เต้นซอยพร้อมแล้วก็ห้องซอยน้ำ เจ้าแม่เจ้าฟอดแม่ฟอด มีเอวใส่เอวค่ะมีนมใส่นม อยากแข่งผู้สาวใต้เงาสันไฟดื่มเหล้าเป็น ลืมตอนป้าแดกจะเป็นดาที่เชียงนาน้อยได้เที่ยวคาเฟ่ชิมของเพลงลืมแกงเขียดน้อยลืมเอาบักหอยจากของคอยที่นอนเตียงนา ได้เข้าห้องแอร์แล้วลืมแค่บอกที่เคยเที่ยวลืมมันคนเดียวลืมมาเที่ยวเมื่อไปไกลตาลืมคำเคยเว้าจากที่เฮาลืมคำสัญญาลืมสาวชนะที่เคยพา เที่ยวบุญปีกา ไปได้ดีไม่มีห่วงหลัง ลืมนะลืมนะแน่แล้วจริงๆหรืออายได้ยินข่าวว่าไม่สาวเขาพอรอบกายจดมงจดหมายจะไปก็เป็นที่ดี อะไรอาวรณ์น้องนางอมรกับกอดที่ไทย แค่ใจว่าใดคิดถึงอายปวดใจอีหลี แค่กันธนาคิดถึงอารวมชีวิตแต่ในวันนี้อายบ่มีน้องในหัวใจ แต่ในวันนี้อายบ่มีน้องในหัวใจ ไปได้ดีไม่มีห่วงหลัง ลืมนะลืมนะแน่แล้วจริงๆหรืออายได้ยินข่าวว่ามีสาวของพอรอบกายจดมงจดหมายจะไปก็เป็นที่ดี อะไรอาวรณ์น้องนางอมรกับกอดที่ไทย ถ้าใจว่าใดคิดถึงอายปวดใจอีหลี แค่กันธนาคิดถึงอารวมชีวิตแต่ในวันนี้อายบ่มีน้องในหัวใจ แต่ในวันนี้อายบ่มีน้องในหัวใจ อยู่ใสกับไผน้ออายอยู่ใสกับไผน้ออายถ้ามีน้ำใจขอให้ส่งข่าวโอ้ภาษาที่เคยเที่ยวบอกเกี่ยวเคยเที่ยวสองแต่ทางคิดถึงจากไอ้เคยจะก่อนคิดถึงตอนไอ้เคยจะไปเมื่อจากไกลมาลืมไว้คักแท้ บอกกลับมาแล้วหัวนมน้อง หัวใจ น้อง พาพี่น้องไปเรียนบ้านน้องหอยค่ะบ้านน้องหอย เฮ้ มา เอาป้อนเลยป้อนป้อนแม่ป้อน ขอบคุณค่ะ น้องคนเกษตรวิสัยไอ้เจ้าน้องไทยบ่แพ้กันจากละหน่อย งานแข่งเรือบ้านน้องหอย งานแข่งเรือบ้านน้องหอยน้องเชียร์ยังบนบนถอยพี่ปันอยากให้ถึงตา แข่งเรือลักชีมวนลายน้องบังอีบอายทุกเรือลำแล่นมา มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตาอย่าสนทนองไม่กล้าเข้าไปกับได้กลัวคือ เป็นกำลังใจให้ ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งบาทเงิน หากไอ้เพชรเป็นลมแง่เชียร์เกินอยากสบตาและกายก็มองเพลินๆอยากสบตาและกายก็มองเพลินๆดูกันเนินเนินดูนานๆยังเบากัน มือแข่งเรือน้ำอดกัน น้ำอดกันมันเก่งหลายอยากให้เมื่อยสืบกันเรื่อยบักหวังแตงโมขอบปากพี่ชายเชียร์จนอ่อนกับบายน้องพี่พายอย่าแพ้เด้อ อย่าแพ้เด้อน้องพี่พายอย่าแพ้เด้อ อายอย่าเพลอยับเรือจะเข้าแข่งขันอายอย่าเพลอยับเรือจะเข้าแข่งขันรวมแรงกันฟันทุกคนต้องเอาตรงใจ ใส่น้องพี่หนึ่งคนสวยเนาะ ลูกเด้อใหญ่เด้อ การจะเอการปั้นกาแค่การจะเอการปั้นกาแค่ แค่การเอาลิ้นพี่ต้องดิ้นในข้อตั้งได้อายเขาว่าไอ้ได้ก็ใครได้ไม่เป็นเรื่องของพี่ที่สามที่สี่ให้เป็นเรื่องผู้อื่นหากใส่สะพือแผ่นดินกวง แผ่นดิน กวง อีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะให้พี่สาวคนสวยนะคะเกี่ยวข้อดอรอแฟ ไม่อย่างน้อง เอาเพลงอะไรคะเอาเพลงอะไรคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่สาวคนสวยค่ะขอบคุณไอ้ชายเอาคือเมื่อมูลไปต่างคนใหญ่แถวบ้านนี้ ความรักละของมาตอนลมหนาวน้องเห็นข้าวบ้าใส่เครื่องสีทอง อายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือน12ลำลองคอยจะมองทางแต่เขาก็แค้นมีแฟนสุขสมข้างตามสายลมมีคู่เคียงข้างแต่น้องนั้นยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่กองฟางอยากรู้ใจคนเสียใจเป็นยังก็จำสัญญา สัญญาอยู่นะพี่นะสัญญาอยู่นะพี่นะเขาคุยกันอยู่ข้างกองอ้อยไอ้สบายตะบานใจใจจะใจลงไปขึ้นน้ำพ่อแต่น้ำมาแล้วรถสองแถวพ่อไอ้ไก่ห่างบอกว่าไปหางานกับจ้างเสร็จแล้วสิไว้คืนนอกมายืนช่างสอบเกี่ยวข้อดอรอไอ้อยู่ตรงเจ้าของไอ้ก็ยังบอกโตหลงผู้บ่าว ขึ้นไปหอดคำคนลือคนเที่ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองหลวงเลิงร่าลอยหน้าลอยตาภาษาเที่ยวบ้าน อายคงลืมสิน้องสัญญาบ่รอที่คนรอจะอือพบเกี่ยวขาดรออายพาใจกับมือ พบเกี่ยวขาดรออายพาใจกับมือถ้ามีคนละอื้อช่วยส่งข่าวมาให้รู้ ตัว ยายตัวน้ำค่อยกับจอยยายตัวน้ำค่อยกับจอยเกี่ยวก็รอรอไอ้ผู้ยืนไอ้ผู้ไปเที่ยวมาน้ำทีลงหัวผู้บอกไอ้บอกไปน้ำแล้วให้ออกมาก่อยบักฮากับผสมเกียรติแก ลงไปสีแสงอยู่ใส่ดอก ลืมห่วงเขาดอกละบ่ อาย เฮ้เฮ้ ฮิฮิ ขอบคุณค่ะ ป้าเสียงปรบมือสมาหลายแถวบ้านนี้ อันเสียงปรบมือหลายปานนี้เปลี่ยนเป็นเงินก็คือ